อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนดึกๆเลยนะครับ ของวันที่ เจ็ด มกราคม หกสิบสี่ เนาะตรงกับวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะมาส่งท้ายในค่ำคืนนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีของ มาครบบนนะครับ มาครบสิบหน่วยบนอาแปะเนาะ อ่าสิบหน่วยบนกล้ามั้ยล่ะ@โซยุนะครับ เลขดับล่างเทพบันลือนะครับล็อกพารวย แล้วก็จะมีของชุดล่าง@สุมาอี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับอ่าเราไม่รอช้าเนาะ เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของบินป้าสมศรีนะครับ ในงวดที่ผ่านมาแอดไม่รู้ว่าเจ้านี้ให้เข้าหรือเปล่าเนาะ เพราะว่างวดนี้แอดได้นำมาแบ่งปันให้งวดแรกนะครับ ก็จะมีเลขชุดสามตัวบนทั้งหมดสองชุดด้วยกันเนาะ ให้มาที่สอง สาม สี่ แล้วก็หก สาม สี่นะครับ ชุดสองตัวให้มาที่สาม สี่ สี่ สาม แล้วก็หก สี่ สี่ หกเนาะ สองตัวไปกับบนล่างนะครับ อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากบินป้าสมศรีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเด่นปักหลักนะครับ เด่นล่างปักหลักเนาะสิบหน่วยล่างนั่นเอง ก็จะมีเลขเด่นล่างหนึ่งกับสี่นะครับ ก็จะเป็นของแอดมาดี อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างปักหลักสิบหน่วยล่างแอดมาลีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขดับบนทุกๆหลักดับลดต้นทุน เรียกฉันว่านางพญาเนาะ ก็มีสมาชิกบางท่านที่ขอเข้ามาก็จะมาลงให้นะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านเนาะ ก็จะเป็นเลขดับบนศูนย์สลับออกบนหก สอง แปดนั่นเอง ในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเลขดับบนทุกหลักแปดเนาะนะครับ ก็อย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บเอาไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการลดต้นทุนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับบน เรียกฉันว่านางพญาด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนแอดอินทรเทวนครเนาะก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่ให้เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าหกเนาะให้เข้าหกหลักร้อยของสามตัวบนสลากออกหกสองแปดนะครับผมในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมเรามารับชมนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบสี่ก็จะมีหลักร้อยบนสอง สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า และก็หกเนาะถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปก็ลองไปหาเลขดับที่แม่นๆนะครับดับบนก็ลองมาตัดกันดูเนาะเผื่อจะ น้อยชุดลงนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหลักร้อยบนแอดอินทรเทวนคร วี ไอ พี ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขดับหลักร้อยมะแมราศีกันนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านเนาะก็จะเป็นเลขดับหลักร้อยสามสลากออกหกสองแปดนะครับก็ถือว่าให้ผ่านมาแล้วหลายงวดติดๆเลยในงวดนี้ก็จะเป็นเลขดับหลักร้อยบนศูนย์เนาะดับเฉพาะหลักร้อยเท่านั้นของมะแมราศีกันอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากมะแมราศีกันด้วยนะครับเป็นเลขดับลดต้นทุนหลักร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเด่นหลักร้อยบนอาจารย์ตีเล็กนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ ไปเข้าหลักสิบบนแปดเนาะก็ถือว่าไม่ผ่านในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมจะเป็นหลักร้อยบนศูนย์ เก้า หนึ่งแล้วก็สองนะครับก็ไปหาหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยที่แม่นๆเนาะมาลองจับกันดูนะครับเผื่อจะ ได้ชุดสามตัวที่ออกนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นหลักร้อยบนอาจารย์ตีเล็กด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของชุดสรุปล่างแอดออนจิราเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเฉพาะชุดบนสองแปด สองตัวบนตรงๆในงวดนี้ก็ให้มาเป็นชุดสรุปล่างเหมือนกันนะครับก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งหก สองหก สามศูนย์ สามห้า แล้วก็สามหกเนาะทั้งหมดหกชุดด้วยกันเป็นชุดสรุปล่างของแอดออนจิราอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสรุปล่างแอดออนจิราด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขล็อกพารวยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าอีกแล้วนะครับให้เข้าเก้าหนึ่งนะครับเข้าล็อกเก้าเก้าหนึ่งเป็นตัวกลับของชุดล่างเนาะก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่แอดได้ใช้ประจำเลยนะครับเพราะว่าก็เป็นเลขล็อกที่ให้แม่นมาพอสมควรเนาะในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ ก็จะมีตั้งแต่ล็อกหนึ่งจนถึงล็อกศูนย์เหมือนเดิมเลยนะครับ ล็อกละสี่ชุดด้วยกันเนาะ ก็สมาชิกท่านใดที่หาเลขเด่นมาแล้วก็มาลองจับใส่ล็อกทั้งสี่ชุดนี้ได้เลยนะครับ แอดใช้ประจำเลยเนาะ ก็อย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากล็อกพารวยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของสองตัวบนตรงๆอาจารย์ท่านนี้เนาะ แบ่งปันให้ฟรีๆนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็พลาด ในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ ก็จะมี สองหก สองเก้า สี่หก แล้วก็ สี่เก้า เนาะ ทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันนะครับ อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลย ก็อย่าลืมซื้อไปกลับแล้วก็ซื้อบนล่างด้วยนะครับ กันพลาดเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะครับ เป็นเจ้าของข้อมูลเนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของกล้าไหมล่ะ รูด สิบ หน่วยบน แอดโซยุนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็พลาดเนาะ ในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ ก็จะเป็นเลขรูด สิบ หน่วยบน สอง แล้วก็ หก เนาะ เฉพาะ สิบ หน่วยบนเท่านั้นนะครับ ก็เป็นของ แอดโซยุ ส่วนชุดนี้จะเป็นของ สิบ หน่วยล่าง แอดโซยุ เช่นกัน ก็จะมีหลัก สิบ หน่วยล่าง สี่ และก็ หนึ่ง เนาะ ก็อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก สิบ หน่วยล่าง อ่า สิบ หน่วยบนล่าง แอดโซยุ ด้วยนะครับ ทั้งสองชุดนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดล่าง แอดสุมาอี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับผม ในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เนาะ ใครที่ติดตามอยู่นะครับ ก็จะเป็นเลขวิ่งล่าง สาม รอง สี่ นะครับ แล้วก็จะมีเลขชุด สอง ตัวล่างทั้งหมด แปด ชุดด้วยกันเนาะ ให้มาที่ สี่สาม สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด หกสาม หกศูนย์ หกเจ็ด แล้วก็ หกแปด ในงวดนี้นะครับ อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลย อ่า ก็รอชุดบนของ แอด สุมาอี้เนาะ เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง ถ้าข้อมูลมาลงให้ก็จะมาอัปเดตนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่าง แอด สุมาอี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขดับลดต้นทุน ดับล่างทุกหลัก อาจารย์ต่อกฤษณะนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านเนาะ ให้มาที่ดับล่างจะเป็น สอง สลากออกล่าง หนึ่งเก้า นั่นเองนะครับ ในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนเดิม จะเป็นเลขดับล่างทุกๆหลัก หนึ่ง ตัวเดียวนะครับ ก็เป็นข้อมูลของอาจารย์ต่อกฤษณะ อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากดับล่างทุกๆหลักอาจารย์ต่อด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของครบสิบหน่วยบนอาแปะเนาะก็มีบางคอมเมนต์ที่พี่น้องถามหากันเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะในงวดนี้ก็นำมาแบ่งปันให้เนาะเพราะว่าในงวดที่ผ่านมานี้ไปเข้าล่างเก้าหนึ่งเลยครับไปเข้าล่างเก้าหนึ่งเนาะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบสี่ก็จะมีครบสิบหน่วยบนหนึ่ง สาม สี่ หก แปด แล้วก็เก้าเนาะสมาชิกก็ไปลองจับคู่กันดูเผื่อจะมีโชคกันในงวดนี้อย่าลืมซื้อไปกลับแล้วก็เล่นบนล่างด้วยนะครับกันพลาดเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากครบสิบหน่วยบนอาแปะด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับลดต้นทุนดับล่างทุกๆหลักเทพบันลือนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ผ่านเนาะก็จะเป็นเลขดับล่างหกสลากออกล่างหนึ่งเก้านั่นเองในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับก็จะเป็นเลขดับล่างแปดเนาะอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับใช้เป็นข้อมูลในการลดต้นทุนในงวดหน้าเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับลดต้นทุนดับล่างเทพบันลือด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นบนยอดเฮงนะครับก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ให้เข้ามาแล้วห้างวดหกงวดติดติดเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าเลขเด่นบนจะเป็นหกเนาะเข้าหกหลักร้อยของสามตัวบนนั่นเองสลากออกบนหกสองแปดในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบสี่ก็จะเป็นเลขเด่นบนทุกๆหลักนะครับเจ็ด ศูนย์แล้วก็สี่นั่นเองเนาะก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยบน เลขเด่นบนยอดเฮงนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนยอดเฮงด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ